สวัสดีครับ อันนี้คือ เตา outdoor ของผมที่ใช้งานบ่อยนะครับ เกือบทุกวันในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มี grill หรือตะแกรงเหล็กหล่อ อยู่ หนึ่งตัว คือสามขา ชิ้นนี้ นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ของพวกนี้ผมตั้งไว้ outdoor เลย ไม่เคยเก็บ หรือแทบไม่ได้เก็บเลย ตัว grill เองนะเนื่องจากตากแดดมานะมันก็จะมีสนิมบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ถึงกับ เยอะมาก เพราะว่า เรา ลงแว็กซ์เอาไว้ กระทะเหล็กหล่อตัวนี้ก็ ผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรมาก รอบที่แล้วตอนเก็บก็คือทอดเรียบร้อยก็เช็ดก็เก็บเลย ไม่ได้ทาน้ำมันไม่ได้อะไรๆทั้งสิ้นมาเราก็จะเห็นสนิมเล็กๆน้อยๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดกันง่ายๆเลย ราดน้ำขัด นะ ก็ ความตั้งใจก็คือ พยายามเอา surface ที่เป็น โลหะออกไซด์ หรือเหล็กออกไซด์นะ เพราะอันนี้เป็นเหล็กก็ก็คือเหล็กออกไซด์ ออกจากผิวแค่นั้นเอง ก็ เรียบร้อยไม่ไม่ได้ดูแลอะไรต่อ ครับส่วนตัวนี้ ทิ้งไว้ในฝนหลายวัน มี ก็ผมมีแปรงทั้งหมด สองอัน อันนึงก็เป็นสแตนเลส อันนึงก็เป็นทองเหลือง จริงๆทองเหลืองนี่ใช้ดีกว่า ขัดดีกว่า แต่ว่ามันหมดเร็ว นะพอหมดผมก็สแตนเลสไม่ได้ซีเรียสอะไร ส่วนตัวนี้ เราก็มีสนิมเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ขัด ความสะอาดหน่อย เดี๋ยวนะผ้าของผมนี่ <laughs> ไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วนะ จริงๆเป็นผ้าที่ผมใช้เช็ด เหล็กนี่แหละนะก็จะเป็น สนิมเท่านั้น นี้น้ำมันที่ใช้ก็ น้ำมันที่จะเอามาทอดนั่นแหละ ออกมาทีเดียว ผมก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาเพื่อ สกัดเย็น <laughs> ผ้าที่ผมเช็ด หลังจากทำความสะอาดเนี่ยก็ค่อนข้างสกปรกอย่างที่เห็น แต่ว่าผ้าที่เราเคลือบน้ำมันอะไรเนี่ยผมก็จะ เปลี่ยนบ่อย เพราะว่าเป็นผ้าสุดท้ายที่เราจะใช้ ก่อนที่จะ ไปทำความสะอาดเอ้ยไป cooking ผมมีเวลาทำความสะอาดเยอะหน่อยเพราะเราจุดเตานอกบ้านนะ ถ้าเกิดเป็นการ cooking ในบ้านเนี่ย เราปกติเราก็จะ protect พวกนี้ไว้ดีกว่า กว่าของที่เราใช้นอกบ้านนิดนึงเพราะเรารู้ว่า เราไม่มีเวลามากมายในการทำความสะอาดทุกครั้งก่อนใช้นะแล้วก็การใช้งานเราก็จะออกแบบการใช้งาน adapt ตาม ตกตก แต่ว่าเหล็กหล่อไม่เป็นไรนะครับ นะเราก็จะเห็นว่า เนี่ยอยู่ในสภาพที่ น่าใช้งานละ นะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราจุดเตาเรียบร้อยแล้วไอ้ที่ล้างเมื่อกี้เราก็เอาลงไปบน ไฟเรียบร้อยอ่าเห็นไหม ดูใหม่เอี่ยม น่าใช้และก็น่ากิน นะ
สองอันนะ
อ่าทั้งสองอันเลย แล้วก็พี่เซน ไปเอากาน้ำชาค่อยขัดกันมาก
เดี๋ยวมาแล้วกันน้ำ
โอเคนะครับ อ่าวันนี้มี กาน้ำผมก็ปกติก็จะแขวนกาเอาไว้ นะครับมีชาเปล่าอ่ามีชา อ่ะพอเสร็จแล้วก็เราอิงแอบเอาความร้อนจากเตาแล้วก็เอาไปใช้งาน นี่คือ เสา ที่เอาเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ถ้าเกิดว่าเราก่อกองไฟนะวันนี้ ก็จริงๆมันมีตัวกริลของมันด้วยอ่าผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเตาผมสูง อ่าส่วนตัวกานี่ ทุกครั้งที่ผมจุดไฟเราก็จะมาตั้งกาไว้อย่างนี้เพราะว่าความร้อนที่ขึ้นมาข้างบนนี้เราก็เสียดายนะก็อุ่นไปอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งพอเราปิดเตาเรา ทำอะไรเสร็จ เราก็จะมีน้ำชา ร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟ เสมอ กริล การแคมปิ้งหรืออะไรนี่ มันไม่ใช่เลยถ้าเรามีพื้นที่สักเล็กน้อยแล้วก็อยู่ใน โซนที่อาจจะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รังเกียจการก่อไฟนะฮะ ก็ แนะนำเลยเพราะว่าเป็นเตา outdoor นี่ทำให้การ
ปิ้งไส้กรอกเลย
อ่า family activity นี่มันสนุกขึ้นเยอะ
ขึ้นเลย
อันนี้คือ อันนี้คือกระทะเหล็กหล่อที่เราล้างกันเมื่อกี้มีน้ำมัน เล็กๆน้อยๆแล้วก็ผมก็เอาน้ำมัน มะพร้าวที่เหลือมาทอดนะ ใช้น้ำมัน ไก่มันต้มมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลามัน มันก็จะเปียกน้ำเปิดหน่อย โอ้ ผมปิดเตาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ texture ตามที่ต้องการ จานหน่อย จะล้างง่ายๆนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไม่ไม่ได้ อ่า religious มากนะในการที่จะใช้สบู่หรือไม่ใช้สบู่นะ คือหลักๆคือผมอยากที่จะเก็บน้ำมันมันไว้ให้เยอะที่สุดนะ ขัดแตะอ่อนๆนิดหน่อย แล้วก็ เท คราบน้ำมัน ออก นะ ล้างน้ำ นะปกติไม่มีอะไร เนื่องจากว่าไก่มันไม่ได้ติด อะไรนะฮะ นะเราก็จะได้ของที่เป็นแบบนี้ นะสะอาดแต่ว่ามันแผลบนะแล้วผมก็จะเช็ดแห้งอีกทีนึงเช็ดน้ำมันออกบางส่วน นะ อุ่นร้อน นะเพื่อให้มันแห้ง เพื่อให้มันแห้ง สนิท นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้มันเย็น ด้วยตัวของมันเองนะครับแล้วก็ เอาไปเก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะ ล้างของที่ทำกันเมื่อวาน เดี๋ยวผมก็จะขัดนิดนึง ถ้าเราสังเกต นิดหนึ่งเราจะเห็นว่ามันความมันยังเยอะอยู่มากฮะน้ำจับตัวเป็นเม็ด ผมก็จะเช็ดเช็ด ให้มันแห้ง เราก็ จะเอา แว็กซ์มาทานะผมก็จะใช้ผ้าที่ ผมใช้เฉพาะสำหรับทาแว็กซ์ นะฮะส่วนตัวนี้ผมจะแค่ฉีดน้ำมัน นะแล้วพวก ดับเบิลยู พี เฉยๆ นะครับ consistency มัน อ่าคล้ายๆ คล้ายๆวัสลีนอย่างที่บอกนะครับเราก็ ทาทั่วๆ อ่า ก็จะเห็น ให้เห็นนะก็ เงามันดำเหมือนใหม่ เราถ่ายคลิปให้เห็น ตั้งแต่กระบวนการ เตรียมขัด ผิวเพื่อใช้งานการใช้งาน basic basic นิดหน่อยแล้วก็การทำความสะอาดหลังใช้แล้วก็ มีการ treat ผิว นิดหน่อยเพื่อที่จะเก็บแล้วก็รอการใช้งานในครั้งต่อไปนะครับก็ การดูแล เครื่องครัวของ ที่เป็นเหล็กเหล็กหล่ออะไรเงี้ยก็ มีรายละเอียดแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรมากเรามันก็อาจจะมีการพลาดกันได้ขึ้นสนิมบ้างอะไรบ้างแล้วก็ขัดแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอที่จะทำให้เราคลายความเครียดในการใช้งาน อุปกรณ์เหล็กหล่อไปได้บ้างนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็ถามกันมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยตอบกันอีกทีครับวันนี้ก็สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ